สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังอยู่กับช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนล นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีอะไรเอ่ย เมนูอะไรคะ มานำเสนอ ลองทายดูสิคะ ว่าคุณครูผัดอะไรใส่ไข่ ผักที่เห็นอยู่ในจานใบนี้นะคะ จะเป็นผักหวานบ้านค่ะ เป็นผักหวานบ้านนะคะ ที่บ้านของเราจะมีผักหวานบ้านๆนะ ผักหวานบ้านที่เรา เกิดเองธรรมชาตินี่แหละ <laughs> นะคะ เอามาผัดไปเก็บเอายอดอ่อนๆ พอดีหน้าฝนเนาะ หน้าฝน เราตัดต้นเอาไว้ ผักหวานก็จะแตกยอดออกมา เอามาเก็บยอดเด็ดยอดออกมาแล้วก็มาผัดใส่ไข่แบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ คุณครูว่ามันคล้ายๆกับ เหมือนกับเราไปผัด ผักแม้วฟักแม้วเนาะ ผักแม้วอ่ะ ผัดยอดฟักแม้วอ่ะ เป็นยอดผักแม้วน่ะ เราเอามาผัดใส่ไข่อร่อยมากก็เลยนึกถึงผักแม้วแล้วก็ผักเหลียงของภาคใต้กันเนาะ ถ้าฟักแม้วก็จะภาคเหนือเนาะ ผักเหลียงก็จะเป็นของภาคใต้ ส่วนภาคบ้านเราค่ะ นี่เลยผักหวานบ้านพี่น้อง ผักหวานบ้านเด้อค่ะเด้อ ทุกบ้านก็คือสิมีอยู่นะคะ ทุกบ้านคงจะมีผักหวานก็ไปเก็บมานะคะ นึกถึงไหมว่าเอามาผัดใส่ไข่มันอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากเพราะว่าผักหวานเนี่ยเขาจะเป็น ผักที่มีความอ่อนนุ่มนะใบเขาอะ ใบเขาจะอ่อนมาก เพราะฉะนั้นเวลาผัดก็จะใช้แบบระยะเวลาเร็วมากนะ คุณครูผัดเกือบไหม้นะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นพะแนงค่ะ อาหารกลางวันของวันนี้ก็จะมีพะแนง ผัดผักหวานบ้านใส่ไข่ แล้วก็นี่ค่ะ กล้วยเล็บมือนางเป็นผลไม้นะคะ กล้วยเล็บมือนางก็จากสวนของคุณครูเองค่ะ ปลูกเอาไว้ นี่นะคะ <laughs> เยอะขนาดนี้เลย สุกพร้อมกันหลายเครือ แต่ว่า ก็เก็บเอาที่เขาสุกก่อน เอามานะคะ แล้วก็มาตัดให้เรียบร้อย เพราะว่าเล็บเขายาวนะ เล็บมือนางอ่ะ เดี๋ยวเขาฟ้อนเล็บใส่เรา <laughs> แล้วก็มาตัดเล็บออกนะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นผลไม้ที่ ทานได้เนาะ กินอยู่แบบโบราณนะคะ อายุยืนนาน100 ปี ไม่ขอเอา100 ปีแล้วค่ะ เอาขอสุขภาพดีก็พอนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ในช่องของขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลนะคะ วันนี้ก็เชิญมาทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวให้อิ่มอร่อยนะคะ อิ่มอร่อยกับนี่ค่ะ เมนูนี้เลยนะคะ พะแนงหมูนะคะ พะแนงหมู แล้วก็ตอนนี้จะเป็นเมนูที่คุณครูทำเองค่ะ ในบ้านก็จะทานประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่าพะแนงหมูนี่ก็เป็นเครื่องแนมเอาไว้เนาะ เผื่อเราอยากมากกว่านี้นะคะ ก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะอร่อยค่ะ ลองผัดดูนะ ทุกคนไปลองทำดูนะคะ แต่คุณครูบอกว่ามันอร่อยค่ะ มันอร่อย มันนุ่ม ทานแล้วนุ่มลิ้นน่ะ คือผักมันอ่อนๆ เนาะ ใบเขาอ่อนๆ เนี่ย เวลาเราทานมันจะนุ่มๆ นะ เรียกว่านุ่มละมุนลิ้นเลยทีเดียวค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลนะคะ อย่าลืมค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอนำเสนอ ผักหวานบ้านผัดใส่ไข่ อร่อยอร่อยค่ะ ไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ